ขอเจริญสุขพ่อญาติแม่โยมขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมหาไกรศรี แชนแนล มื้อนี้ก็เป็นการเตรียมการเตรียมงานบุญกฐิน สามัคคีวัดป่านมะกอกตำบลอุดรอำเภอเขื่องในจังหวัดอุบลราชธานีพ่อญาติแม่โยม พ่อบ้านแม่เมือง อ่า ทั้งครูอาจารย์โรงเรียน อ่าได้มาซอยกันได้มาหาจัดกิจกรรมม่วนซื่นโฮแซวเพื่อให้เกิดความคึกครื้นเป็นบุญกุศลกิจกรรมนั้นก็มี อ่าการ แข่งขันเซปักตะกร้อระหว่างชายและหญิงของนักเรียนโรงเรียนและก็ ให้ ค่าขนมเล็กๆน้อยๆนะเพื่อเป็นกำลังใจแก่เด็กๆนะเยาวชนของเรา นอกจากนั้นก็มีกิจกรรมอื่นๆนะนั่นก็คือ อ่าร้องเพลงหรือล่ำลำล่ำลองนะล่ำลองเกี่ยวกับเศรษฐกิจพอเพียงแน่ล่ำลองเกี่ยวกับ การ รักษาวัฒนธรรมประเพณีของเราเป็นการคึกครื้นยามกลางคืนนอกจากเนื่องจากว่าบ่มีการเสพ การงานบ่มีลงหมอร้องหมอลำนะเอาเรียบๆง่ายๆแต่ว่าก็ม่วนนะ มีการแข่งขัน ขาถกเถกนำแน่นะมีการแข่งขันเต้นเสื้อ เซปักตะกร้อคือจังเมื่อกี้นี่นะพ่อญาติแม่โยมก็ม่วนซื่นโฮแซวกัน ในกิจกรรม อ่ามีพ่อญาติแม่โยมก็ไปเบิ่งบรรยากาศ ในการทอดกฐินในมื้อวันที่ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดลูกท่านมาเห็นคลิปนี้ก็อนุโมทนานำกันเด้อ สิได้ นะได้ นำปัจจัยเงินทองบริขารบริวารไปทนุบำรุงพระพุทธศาสนา นะเอิ้นว่า ได้เสียสละได้สร้างความสามัคคีได้สร้างความศรัทธาตั้งมั่นในวรพุทธศาสนา นอกจากนั้นก็เป็นการสืบทอดอายุพุทธศาสนาตามความเชื่อของชาวพุทธของเรา ให้ทุกท่าน เห็นภาพแล้วก็อนุโมทนาสาธุการนำกัน ร่มเย็นเป็นสุขสุขทุกคน
ครับขณะนี้ พระ
เพปุเรนตุสังกัปปาจันโทปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโสยะถา วิโย